คุณมากๆเลยค่ะ ไม่มีวันนั้น สวัสดีค่ะแอนอรดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ศิลปินอีสาน นี้เป็นหน้าที่ของแอนอรดีแล้วก็ทีมงานอรดีแบนด์นะคะมามอบความสนุกสนานกราบขอบพระคุณสำหรับศิลปินอีสานนะคะที่นี่สถานที่แห่งนี้เหมือนเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะของแอนอรดีตะกี้กับมหา
ครับผม หลังเก่า
ซัมบ้านหลังเก่าตะกี้มหากินอยู่นี่เด้
ปาด
มือนี้มาได้เตรียมยังมือนี้มาได้เตรียมมาดามได้นี่
ใส่เบิ้งแน่
เห็นบอยถุงน่องดำบ่
ขอเบิ้งมาดามสัดๆแน่
ขอเสียงมาดามหน่อยค่ะ
บ่แมนแต่แม่เด้ที่แต่งเป็นโตมาดามมานี่
ฮะ ใคร
เบิ้งเลี้ยวไปข้างล่างคุณนะแต่ละคนนี่แต่งโตมาคอนเซปต์อะไรบ้างนี่
ข้างล่างนี่คือมาดามตัวจริงแต่ข้างบนนี่มาดามตัวปลอมนะคะ
<laughs> โอ้ย
อันนี้เป็นคอนเซปต์เฉยๆขอบพระคุณสำหรับศิลปินอีสานขอบคุณพี่หน่งแล้วก็พี่เหมียวด้วยนะคะที่ให้โอกาสกับน้องสาวคนนี้นะคะพาทีมงานพาลูกค่ำคืนนี้กับทีมงานอรดีแบนด์แล้วก็น้องเวฟนภพร
ครับ สวัสดีครับ
อ๋อ รอบที่แล้วได้มาไหม
มาครับผม
เอามาแล้วเหรอ
รอบที่แล้วยังเป็นเด็กน้อยอยู่ยังเรียนอยู่ตอนนั้น
เอาเดี๋ยว หมายถึงว่าเดี๋ยวนี้ใหญ่ขึ้นบ่
ใหญ่ขึ้นแล้วครับผม เสื้อปะล่ะ
ใหญ่ขึ้นแล้วบ่
ใหญ่แล้ว
พี่น้องเพิ่นอยากเห็นอยู่บ่
ถ้าอยากเห็นเลี้ยวมาเบิ่งหน่อยเลยครับผมขาครับ
โอ้ ปีที่น้องพลเพิ่งจะ19 ปีนะคะ
ครับ
บ้านอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ฝากเลี้ยงน้ำเนเดอร์บางที่เลี้ยงบ่ไหว <laughs> ไม่มีอะไรท่านในคืนนี้ สนุกกันเต็มที่เลยนะคะ
ครับผม ลุกขึ้นมวนครับพี่น้อง
เอาขนกันมาหมดทั้งบริษัทเลย
มาหมดแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมามามาเอ๊ะ
เย้เย้เย้
ขอเสียงคนมักผัวเขาได้บ่จ้า โอ้โห ผลงานเพลงนี้พิเศษสำหรับคนที่แอบรักคนมีเจ้าของนะคะ เห็นใจ